ครับสำหรับจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับน่าจะมาจากสองปัใจจัยใหญ่นะครับปัจจัยแรกคือยุทธศาสตร์ในการจัดหาเรือของกองทัพเรือนะครับแผนพัฒนากําลังรถของกองทัพเรือในมีความต้องการที่ต้องการเรือรบตรวจการขนาดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพในการที่จะออกไปตรวจการไกลฝั่งนะครับแล้วก็ประกอบกับพระราชดำร,ร,ริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ทรงดำริไว้ในปีพศส5งั 545นะครับว่าเมื่อกองทัพเรือต่อเรือตรวจการชุดต่อ9 1้าได้แล้วก็ควรจะขยายแบบต่อเรือให้ใหญ่ขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัย2ปัจจัยหลักที่ทาให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ84พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสาหรับการดําเนินการต่อเรือหลวงกระบี่นะครับเราจะแบ่งเป็น2ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับขั้นตอนแรกเป็นการจัดหาแบบซึ่งกองทัพเรือนะครับได้ตั้งกรรมการพิจารณาจัดหาแบบนะครับ ในที่สุดเราก็ได้แบบเรือของบริษัท BAE Surface f r e e ของประเทศอังกฤษนะครับมาเป็นแบบในการต่อในส่วนต่อไปเนี่ยเราก็จะดําเนินการต่อทางกองทัพเรือก็มอบหมายให้อุรชนาวีมหิดลอนยูเดชเป็นผู้ต่อเรือลํานี้นะครับส่วนจากนั้นก็จะมีบริษัทอุกุุมเทพนะครับมาร่วมเป็นบริษัทเอกชนนะครับซึ่งอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือมาร่วมในการจัดหา แพ็กเกจนะครับคือวัสดุอุปรกรณ์สำหรับเรือลำนี้และก็ส่งถ่ายเทคโนโลยีให้นะครับคือรับเทคโนโลยีมาจากบริษัทประเทศอังกฤษแล้วก็มาถ่ายตอดให้กับบุคลากรของพวกเราเป็นคนต่อนะครับเมื่อเกิดความสําเร็จนะครับผมก็คิดว่าเรือลำนี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับของกองทัพเรือเองและก็ของประเทศชาติสอ้เห็นถึงศักยภาพในการต่อเรือของประเทศว่าในการต่อเรือขนาดใหญ่และมีความสลับซับซ้อนเนี่ยประเทศไทยเราสามารถจะทําได้ และจะทําได้ดีต่อไปในอนาคตครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงมีพระอัจฉริยภาพในด้านกอรต่อเรือที่ดีมากนะครับทรงต่อเรือใบที่ใช้ในการแข่งขันเองนะครับแล้วสิ่งที่สําคัญที่เป็นพระหมหากรุณาที่คุณกับกองทัพเรือคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้นําแบบเรือนะครับเรือชุดต่อ91้านนะครับมาจากประเทศเยอรมันก็เป็นพระหมหากรุณาที่คุณที่ ทางกองทัพเรือนะครับได้มีการต่อเรือสมัยใหม่ขึ้นมานะครับก็มีความภูมิใจและก็มีความปิติยินดีนะครับที่ได้ทำงานถวายพระองค์ท่านนะครับในสิ่งที่พระองค์ท่านมีความสนใจในด้านโดยเฉพาะในด้านการต่อเรือซึ่งสอดคล้องกับตัวผมเองที่ได้เรียนจบนะครับทางด้านวิศวกรรมต่อเรือมา